สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรับชมทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์ม วาไรตี้นะครับ วันนี้ก็มาดูโคกหนองนาโมเดลของน้องสามนะครับ อยู่ บ้านโชคหมู่สี่ ตำบลขวาวศรีนครินทร์นะครับ อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้อง ขุดได้ประมาณ ความลึกเมตรห้าสิบนะครับน้ำออกล้นแล้วนะฮะเนี่ยจากสระข้างๆไหลเข้ามา ปากกว้างรู้สึกจะอยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับพี่น้อง โคกหนองนาโมเดลของน้องสามนะครับ มาอากาศอากาศลมๆแรงๆหนาวๆนะครับพี่น้อง รักษาสุขภาพด้วยนะครับ รวมมิตรฟาร์มเองก็โอ้โห เป็นการที่หยุดพักผ่อนที่ทรมานมาก หนาวทั้งตัวเลยเย็นจิ๊บเลยครับพี่น้องเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับ หนาวเกินนะครับ คันนี้เขาคิดชั่วโมงละห้าร้อยนะครับพี่น้องรถคันเล็ก แถวขวาวศรีนครินทร์แถว ตำบลขวาวนี่ หา ใช้บริการได้นะครับพี่น้อง ชั่วโมงละห้าร้อยบาทนะครับเจ้าของก็มิตรไมตรีก็ดีมากนะครับ ตอนแรกผมว่าจะขุดเหมือนกันนะครับ แต่ เงินเอาไปทำคอกวัว ก่อนนะครับเพราะว่าเงินมีจำกัดจำเขี่ยไม่ มันต้องทำอย่างอื่นด้วยนะครับหลายอย่างครับพี่น้อง ลมแรงมากครับพี่น้องได้ยินแต่เสียงลมเลยฮะ สองสามวันนี้ลมแรงมากเลยนะรักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่น้อง ฮะ อ๋อ ไปดันใจงูบิสระจนเลย ดินไม่แน่นเลยเนี่ย แต่ดินเจอดินด่านเร็ว แต่ดินมันไม่แน่นนะ อ่า กะมันทุ่งอ่ะ ขี่แมคโครตุ้ยๆโดยการเงี้ยนะ บ้านเราเขาไม่ค่อยนิยมนะ ไปเล่นแต่ของใหญ่ๆ ไอ้อย่างงี้แหละหางานง่าย อืม เอาไอ้เก้าตันบอก อันนี้ไอ้พาไปไหนกัน การบู หึ การแซน อ๋อมูซ้ำ แม่กระวุ่นเมียนั่งอาป้าป้าหน่อย
แล้วก็ ออกมาสวยงามนะครับพี่น้อง
ป้า
เก็บฟางให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวเรามีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาถ่ายอีกรอบนะครับ
ว้าวเนี่ย
ว่าตอนนี้วันนี้เป็นวันแรกที่เขาเริ่มต้นขุดนะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากเลยนะเครื่อง อ่าคูโบต้าตัวนี้เป็น
ที่เรียนวัสดุก่อสร้างกี่
รถเล็กนะครับไม่ใช่รถใหญ่
คนเนี่ย เรียนวัสดุก่อสร้าง
เฮ้ย
ทำตะเมินแดง
เหมาะกับการขุดโคกหนองนามากนะครับเล็กๆนี้
เอ๊ะแดงคือ ไอ้กั้นคอก ไอ้หลังคามันเสร็จแล้ว ก็เจียงยาก คนช่วยทำไม่ยาก รถเอง พ่อแกก็ต้องอยู่หน้างานไง
ว่าทำ
วี อ่าวิ่งก็อะไรที่จิบการ ไอ้งานบวชหน้าถนนใหญ่อะ
บะ เรื่องละ
ใหญ่
จบ
เออเจียงเลยอนุมัติเนี่ยเราคุยเก็บอาอาอันนี้แต่มัด
เนี่ย
มัด
เนี่ย
อืม
เวลา
เออ
เป็น เดียว
อะไรได้เงี้ย โยแซมอปัดดักดองก็เตียงเลย
แต่เบี้ยเบี้ยหนักรุ่นเนี่ย
ในช่วงนี้ถ้า ช่วงนี้ไม่ต้องใช้หรอก
เป็นวันตอนนี้
เอออ่าต้องต้องแค่เร่ง
จอเนี่ย
อุ้ยมี
เสียบ้านเนี่ยน่ะชนีนู่นชนีอย่าดักดักนะ
บาท
ก็จอมเลย
อืม เออแล้วพ่อไอ้นั่นเป็นไงบ้าง ไอ้ ผัวกันดา
เอาเลย
เข้าโรงพยาบาลใช่ปะ
เป็นใจน้อย
เอาละ เออ ไหนรอเนี่ย สั่งได้กี่ติดดับรถ มันต้อง จากปากทางเข้าอ่ะ เพราะว่าเวลาเวลารถใหญ่มันวิ่งยุบไปเรื่อยเลย เพราะดินยังไม่แน่นเนี่ยจะให้เขาถมเป็นไอ้นั่นเลยเป็นเนินเต่า เวลาน้ำมันไหลมาจะได้ไม่ต้องไหลเข้าสระ งั้นไม่ไหว
ปกติแล้วคันนี้จะอยู่ที่อุบลนะครับ เขาไปรับจ้างหากินอยู่ที่อุบลนะครับแต่ช่วงปีใหม่เขาก็เอากลับมาบ้านเกิดนะครับ พี่น้องรวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมช่องยูทูบ ฟาร์มวาไรตี้ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ต้อง ขอลาแล้วนะครับพี่น้อง
ส่วนเลย
สวัสดีครับ
ก็ทำมันนั้นก็ได้นี่สูบขึ้นแทง
เออ
เออสูบขึ้นแทงเลย
เราก็เวลา เอ็มเอ็มเอ็ม
โอ้ยปรับอะไรเนี่ยบัง ไอ เพราะยังไงเราก็ต้องทำแท้งอยู่แล้วสูบขึ้นแท้งเลย ประมาณสักสามเมตรอะความสูงอะ แล้วก็ปล่อยน้ำลงแต่มันมันไม่แรงเท่าใช้ปั๊มแต่ว่าน้ำก็ไหลพอฉีดน้ำนั้นนั่นได้
แต่เวียยึงเออชุบ สามปี
เออเออนั่นน่ะนั่นน่ะ